ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามพ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับ ทั้ง เก่าและกับใหม่นะครับ ที่แวะ ผ่านมาพ้อนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจนำนะครับสำหรับท่านที่ได้ หกสามนะครับเนาะ หกสามสามหกนะครับ ซึ่งอาจารย์เขียนไว้สองเทียนะครับกะมาอีหลีนะครับ ครับสำหรับ แนวทางฮานอยนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ มาตามกันต่อนะครับ ว่าจะได้ตัวใดนั่นนะครับ
เคย เห็น ช้าง หรือ เปล่า
ครับสำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ เด่นให้ตัวเดียวด้วยครับเด้อ เด่นให้ตัวเดียวนะครับ ส่วนเลขในตารางกับเลขเด่นอีก สามตัวนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ในไลน์นะครับ สลับเจาะออกมานะครับมื้อนี้ก็ได้สองหก สองแปด สามห้านะครับ สามตัวกะ หก แปดห้านะครับ ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภทนะครับ ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางกับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
อ่ะที่ ฟันไห้นะครับสองตัวนะครับก็คือ ห้าสามนะครับ ห้าสามสามห้า กับหกสองนะครับ หกสอง สามตัวก็ตามนี้เลยนะครับ ครับก็ขอให้ลงทุนน้อยใดครับก็ให้ เฮงๆปังๆกันอีกคือเก่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับประโยชน์กับว่ามีอย่างไรนะครับก็ให้กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ประหยัดสีมุงทองนะครับพอมีกำลังใจนะครับเฮ็ดแนวทางแม่นๆออกมาให้ เอฟ ซี กันอีกคือเก่านะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ